อ่ะสวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับปาร์ตี้ฤดูร้อนนะครับกับชูดราก้อนบอยนะครับหรือเทศกาลฤดูร้อนนั่นแหละเดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นชูกันให้ดูนะครับว่าความสามารถของชูกับเอา map ปาร์ตี้ฤดูร้อนเนี่ยจะช่วยอะไรได้บ้างปกติเนี่ยชูเขาก็เล่นเป็นแท้งแต่ map ปาร์ตี้ฤดูร้อนเนี่ยน่าจะเล่นเป็นสายโจมมากกว่านะ เพราะว่า ชูวิ่งแล้วก็ต่อยเนี่ย จะ damage คูณนะครับคูณ damage เวลาติดหมัดไฟนะครับน่าจะโหดอยู่ ถ้างั้นเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นเกมกันให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ไป อ่ะ กดเริ่มเลยครับ ชูดราก้อนบอยนะครับ เลือกที่ชูนะครับ เราจะเป็นชูสายต่อย <laughs> เราต้องออกของแรงๆนี่ครับเปลี่ยนเกียร์ทันทีครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับมีโรเจอร์มีจูล่งมีอลูกาดมีคาริน่าแล้วก็ลูบี้นะครับฝั่งเราเนี่ยมีอลูกาดมีชูมีคาริน่ามีเซเบอร์แล้วก็จูล่งนะครับ
Welcome to the summer party!
ปะ เก็บ
5 seconds till the enemy reaches the
เอา คาริน่ามึงไม่รอกูเลยไอ้เต้ย
Smash them!
เก็บไม่รอกูเลยก็ ต่อยให้นี่
All troops deployed!
ต้องบอกว่าชูนะครับปรับเอฟเฟกต์มาใหม่สวยเลยครับดูเลยเป็นไงโอ้โหสีลุ้งมุ้งมิ้งนะครับโอ้โหเป็นมังกรกระโดดทุบมันจะลังขนาดนี้ แล้วดูหมัดนะครับเป็นประกายแวบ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 เหมือนพลุนะครับ โอ้แล้วได้พริกด้วยครับบันเทิงนะมึง จะต่อยให้หน้าพังเลย ชูกับพริกนี่เป็นอะไรที่เผ็ดแน่นอนครับ ต่อยโคตรเร็วอ่ะแล้วก็ขี้ด้วยครับ ดูครับดูครับยุนมาเด้ ต่อยป้อมครับต่อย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 ชิบหายแล้ว อะไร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 ทุบเข้าไปหนึ่งทีแล้วก็ต่อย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 ครับ <laughs> โอ้ป้อมแตกระเหยภายใน ไอ้นี่ครับ พลิกหมดแล้วอ่ะ เซ็งเลย เก็บสับปะรดก่อนนะครับจะได้โยกบ่อยๆครับเขาว่างั้นครับไปเอาพริกดีกว่าครับของสำคัญครับ คาริน่ามันวิ่งไปรอแล้ว ได้ไหมได้ครับด้านบนโดนอะไรวะ นี่ครับวาร์ปขึ้นไปด้านบนก่อนครับมีลูกาดกับรูบี้ครับ อะไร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 ต่อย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 สองสองเหรอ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  โอ้โหมันปั่นว่ะมันปั่นนี่เนี่ย เอาดิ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  เฮ้ยชูมันว่ะ มีพริกด้วยเหรอครับ โอ้โหไม่ทันเอาที่ต่อยป้อมนะ ไม่ทันก็ต่อยป้อมเอาดิ แตงโมครับ โยกลงมาก่อน หาเก็บอะไรตามทางกินก่อนครับ โอ้มีพริกน่าจะต่อยคีปเมื่อกี้ไม่ทันละก็ได้อยู่ครับนี่มันตัวใหญ่ ต่อยแรงอยู่ ได้แตงโมมาเพิ่มนะครับ ต่อยป้อมอย่างเดียว อลูกาดอะไรเล่าอะไรอะไรเล่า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 ตัวเล็กกับตัวใหญ่จะเจอกันเมื่อไหร่อุ้ยไม่ไหวรูบี้สวยแล้ว
Your team destroyed a turret. An ally has been slain.
รอเกิดใหม่นะครับ อีก7วิ ด้านบนนี่ป้อมก็จะแตกนะคาริน่าถ่ายขึ้นไปสูงเลยครับอีกทีเดียวจริงๆวิ่งเข้าไปต่อยยังได้เลย อะไรเอ่ยมาครับของชอบเลยหุ้ยเป็นเป็ดอะเป็ดต้องกินแตงโมเขาบอกมา แม่งเอ้ยไม่มีด้วยแตงโมตรงเนี้ย ไม่มีละไม่ทันละ คือมันเป็นแป๊บเดียวไงมันก็เลยแบบ เตะเข้าไปเลยครับ นี่ไง โยกเอาพริกก่อนครับโยกเอาพริกก่อนโอ้มีพริกกับแตงโมขอบอกเลย วาร์ปขึ้นด้านบนเลยขึ้นไปเปรี้ยวตีนก่อน มีสองอันนี้ต้องไปเปรี้ยวนะครับ มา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  บ้านแตกแน่มึงกดเลยกดกดตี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  มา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  มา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 อะไรอะไรยุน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  นี่นะ
Triple kill.
<laughs> เปรี้ยวทันทีเลยอะไรคาริน่าโอ้โห <laughs> โคตรเปรี้ยวตีนเลย แม่งโคตรเถื่อนอะ สับปะรดนะครับ รอพริกเลยทีนี้
An enemy has been slain. An ally has been slain. An enemy has been slain.
ผลไม้ของข้า
Double kill.
แตงโมนะครับ
Double kill.
เป็ดโหเมื่อกี้หน้าให้เป็ดมันเก็บแตงโมมันจะได้ตัวใหญ่ ไม่ทันละ <laughs> เก็บแตงโมอีกครับเราอยากตัวใหญ่บิ๊กเบิ้ม ด้านบนมีพริกนะครับ ไม่มีแล้วว่ะ โดนเก็บไปแล้วไปต่อยป้อมเขาดีกว่า เราเป็นคนนิสัยดีอยู่แล้วครับเตะครับเตะป้อมเขา
Destroyed a turret.
หนีเว้ยเราเจอยุนเจ้าอะไรเล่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 า
Enemy has been slain.
โอ้ไม่ไหวว่ะ มีโรเจอร์มาด้วยครับ อ้าวสวยเลยครับเตะเข้าไปเลย
Slain.
รอบเมื่อกี้โดนไปเยอะครับรอบนี้มาเอาคืนนะครับ <laughs> รอบเมื่อกี้แม่งโดนย่ำยีชิบหายเลย
Turtle resurrecting. Our turret has been destroyed.
โอ้คาริน่านี่มาขอส่วนแบ่งเชีย อะไรเล่าอะไรเล่าเอาเตะหน้าเข้าไปเลยเตะเข้าไปครับโอ้โหยังหนัก ยุนมึงมา
Has been slain.
กูบวกหมดอะตอนเนี้ย ตีคีปก่อนครับโอ้ยชูคิ 2008 บ้าไปแล้ว
Ally has slain the turtle.
แตงโมต้องวิ่งลงไปหาพริกด้านล่างแล้ว
Double kill.
โอ้ดูดิ โยกทีหนึ่ง พริกของข้าเก็บให้หมดอะขโมยให้หมดอะ ไปตรงนี้ครับอลูกาดครับอลูกาดยังไม่รู้ตัวครับโอ้มันรู้ตัวแล้วครับอะไรเล่าอะไรเล่าตัวใหญ่ละเก๋าเหรอตัวใหญ่ละเก๋าเหรอตัวใหญ่ละเก๋าเหรอมา มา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  มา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  มา ยังเถื่อนชูนี่ โอ้โห
Slain Lord.
ชูแม่งเถื่อนจริง อะไรโรเจอร์อะไรโรเจอร์อะไรโรเจอร์ นิดเดียวเลือดกลัวตายแล้วเนี่ย <laughs> กลัวตายไงเมื่อกี้มันอยู่ในป้อม
An enemy has been slain.
ก็ได้ตายสมใจแหละ
Killing spree.
An enemy has your team destroyed a turret.
ตัวเล็ก เป็นน้องชู โอ้ไม่มีนี่หว่าจบแล้วครับ โอชูนี่จบไวเหลือเกิน จังหวะว่าได้พลิกแล้วก็ได้แตงโมไปบวกจังหวะแรกนะครับได้ป้อมมายาวๆเลย victory นะครับ โอ้ได้ MVP ด้วย ก็โอเคครับจบคลิปนี้นี่ละกันนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ